สวัสดีนะคะ สวัสดี ตอนเย็นนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30 17:30 นะคะ ตอนนี้ก็มาเล่นกับพาลูกมาเล่นหน้าบ้านแม่ย่านะคะ ก็บรรยากาศก็จะแบบประมาณนี้นะคะ บ้านนอก อยู่แบบบ้านๆธรรมชาติ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเงียบๆหน่อย จะเงียบแล้วก็จะมีเสียงนกเอ่ย เสียงธรรมชาติหลายๆอย่างนะคะ โดยเฉพาะ เสียงแม่แม่นแม่แม่น <laughs> ขับรถเสียงดังแท้ครับ
ไป
อันนี้ก็บรรยากาศท้องฟ้านะคะ
ได้บาบา
บรรยากาศท้องฟ้า
ได้
พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลย ตอนนี้น้องตั้งก็เล่นอยู่ผู้เดียวเนาะ เล่นอยู่คนเดียวครับ ก็ไม่มีที่เล่นนะคะ ก็เลยได้มาเล่นบ้านย่าทุกวัน มีโอกาสว่างเมื่อไหร่ก็มาเล่นเฉพาะบ้านย่า อันนี้ก็บรรยากาศหน้าบ้าน ครับลูก จะกดหนีก็ไม่ให้กดหนีนะคะ <laughs> โอ้โห